เก่งแต่กับคนไทย นักสิทธิ์ไม่เห็นเก่งกับเขมรบ้างเลยเขมรอุ้มเด็กมาเอาคนท้องมายืนหน้าแนวเนี่ย ไม่บอกเขมรบ้างอะ เรียกร้องแต่กับคนไทยโลกสวยบางทีเกินไปอะมันก็ไม่ได้ผลนะ ตั้งคำถามเดิมๆ 40-50 ปีนะเราพยายามจะคุยกับเขมร ส่งกระดาษไป 400-500 แผ่น เขมรฟังเราไหมบางทีท่านโลกสวยอะนะท่านเอาพวกนี้ไปนอนบ้านท่านดิ นะไปอยู่กับท่านเลยคนทำไม่พูดคนพูดไม่ทำอะนะนักรบห้องแอร์ผมก็เป็นได้ผมมานั่งอยู่ในห้องแอร์ผมพิมพ์คีย์บอร์ดผมนั่งด่าเจ้าหน้าที่คนทำงานก็ได้ แต่ผมไม่ทำผมมาช่วยกันทำชาวบ้านทุกคนเนี่ยนอนอยู่บ้านก็ได้ทุกคนเขามาช่วยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ นะครับโลกสวยผมก็ทำได้ผมพูดเท่ๆผมก็ทำได้ผมพูดตามหลักการผมก็พูดได้ นะแต่วันนี้ เราลองดูดิเราล่อนกระดาษไปอะเขมรพลาดไหม ไม่พลาดนะ แต่วันนี้พอเปิดเพลง2 วันพลาดไหม ผู้ว่ายังไม่ได้นอนอ่ะผู้ว่าเขมรยังพลาดอ่ะ นะคอมเมนต์นี่ถล่มก็ไปถึงผู้นำเขมรไม่รู้เท่าไหร่ ถูกไหมเราลองเปลี่ยนวิธีบ้างครับ